สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยขนาด รูปร่าง รูปทรง เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะครูฟ้าก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ การตัดกระดาษรูปทรงเรขาคณิต และการวาดภาพต่อเติมค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ค่ะ กระดาษใบงาน กระดาษสี กาว กรรไกร ไม้บรรทัด สีไม้ ดินสอ อุปกรณ์ของเราเตรียมครบแล้ว เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ วาดรูปวงกลม เราจะใช้ก้นขวดกาวนะคะทำเป็นวงกลม แล้วก็นำดินสอวาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดกระดาษตัดให้เป็นรูปวงกลมเลยนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูฟ้าก็จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดวัดขนาดแล้วก็ใช้ดินสอตีตามเส้นที่เราวัดเลยค่ะ นี่ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดกระดาษตามที่เราวาดเลยค่ะ และต่อไปนะคะครูฟ้าก็จะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ใช้วิธีการเดิมเลยนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดตีเส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดตามเส้นที่เราวาดลงไปเลย นี่เป็นแล้วรูปสามเหลี่ยม เมื่อครูฟ้าได้รูปตามที่ต้องการแล้วนะคะ เด็กๆเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ทากาวลงไปเลย เด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ นี่ ต่อมาครูฟ้าก็จะใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทำอะไรดีนะ เด็กๆช่วยกันคิดด้วยค่ะอ๋อครูฟ้าจะทำเป็นหลังคาบ้านนั่นเองค่ะ แล้วอะไรเอ่ย อ๋อครูฟ้าทำเป็นหญ้านั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆติดภาพเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ดินสอวาดภาพต่อเติมลงไปเลยค่ะ เด็กๆจะวาดอะไรลงไปเลยก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ครูฟ้าวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาครูฟ้าก็จะใช้สีไม้มาระบายสีภาพให้สวยงาม ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ
และตอนนี้ของครูฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สวยงามกันไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมวาดภาพต่อเติมและระบายสีให้สวยงามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกเล่าผลงานของตัวเองให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของครูฟ้าได้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.